สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ทั้งใหม่ทั้งเก่าเนาะเพื่อนๆจ๋า ขอโทษขออภัยถ้าพี่ใจไปช้านะคะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็จากแอดมินพี่ใจพารวยนะคะเพื่อนๆพี่ใจก็จะมาลง สี่ลาวให้นะคะ วันนี้คือมีลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี เนาะ แล้วก็สามัคคี วี ไอ พี แล้วก็สตาร์ วี ไอ พี นะคะเพื่อน พี่ใจก็ให้เด่นรวมอยู่ที่สองเจ็ดแปดนะคะเพื่อนๆจ๋าวิ่งรูดทุกลาวนะคะ สำหรับลาวสตาร์พี่ใจให้เด่นอยู่ที่สองกับเจ็ดเนาะ พี่ใจชอบเจ็ดนะเพื่อนๆใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะเพื่อนๆอยู่ที่ความชอบเนาะอันนี้พี่ใจก็คิดหลักสูตรสูตรตัวเด่นนะคะเพื่อนตัวเด่นเนาะ สายวิ่งสายรูดนะคะถ้าเกิดใครย้อนดูคลิปนะ สำหรับ เด่นรวมนะคะเพื่อนเด่นรวมนี่จะเข้าประจำนะเข้าทุกลาวนะจะอยู่หลักไหนเราก็ไม่รู้นะคะเพื่อนอยู่บนอยู่ล่างพี่ใจก็ตัดสินใจให้ไม่ได้เนาะแต่ว่าตัวเด่นนี่จะเข้านะ นะคะเพื่อน ลาว วี ไอ พี นะคะสองกับสี่นะพี่ใจให้เด่นเนาะ วิ่งรูดนะเพื่อนถ้ารูดก็ตั้งแต่สองศูนย์ถึงสองเก้าเนาะอันนี้พี่ใจก็วางให้ ในล็อกของเอ่อสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะคะพี่ใจก็เจาะเอาแค่บางตัวนะคะเพื่อน บางทีก็อาจจะเข้าอาจจะตรงนะคะบางทีก็ไม่ตรงเพราะพี่ใจก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมัน จะออกเนาะเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็เลือกเอาตัวที่ชอบนะคะ ตัวที่ไหนชื่นชอบเพื่อนๆก็หยิบจับไปได้นะคะเพื่อน สำหรับลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่สามกับเจ็ดเนาะ สามกับเจ็ดก็จะมาสามกับแปดตัวตัวเดียวกันเนาะพี่ใจก็จะวางนะ ใครชอบสามก็จัดไปใครชอบแปดก็จัดไปนะคะ ก็เปลี่ยนจากสามเป็นแปดเนาะเพราะว่าส่วนมากของพี่ใจเนี่ย เขาจะชอบกลับกันนะคะเพื่อนเขาจะชอบกลับหลักนะคะ บางทีก็มาด้วยกันนะคะพี่ใจก็จะวางให้ด้วยกันเนาะเพื่อนๆก็สังเกตเอานะคะเพื่อน เด่นแต่ละรอบเอาไปจับคู่กันกับ เอาไปจับคู่กับ เด่นนะคะเด่นรวมนะคะเพื่อน ได้เลยนะคะเพื่อนจ๋าอย่างสมมติมีสองพี่ใจก็ วางให้นะเบิ้ลก็เป็นจะเป็นเบิ้ลสองสองเนาะถ้าเจ็ดก็เป็นเจ็ดเจ็ดนะคะเพื่อนๆพี่ใจก็ไม่ได้ใส่นะบางทีเนาะ พี่ใจก็ไม่ได้ใส่ให้เนาะ บางทีเขาก็จะมาตัวเด่นมาคู่กันอย่างนี้นะคะเพื่อน สำหรับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่หนึ่งกับเก้านะคะ ก็จะอยู่ที่เด่นหนึ่งบางทีตัวเด่นพี่ใจก็อาจจะวางรอบ แต่ส่วนมากถ้าตัวเด่นนะพี่ใจวางมันก็จะ ถ้ามาก็มาเลยนะคะเพื่อนถ้าไม่มาก็คือหลุดไปเลย แล้วก็บางทีก็มาสองเด้งนะมาเด้งเลยนะคะเด้งทั้งสองตัวมาคู่กันเนาะ ก็ หนึ่งหกหนึ่งเก้าพี่เจก็ไม่ได้วางนะบางทีเข้ามาด้วยกันค่ะเพื่อนหกกับเก้า ชอบเป็นตัวเดียวกันนะพี่เจก็จะวางให้ หนึ่งหกก็ต้องมีหนึ่งเก้านะคะเพื่อน เก้าหกก็ต้องมีเก้าเก้าเนาะ ก็สำหรับหนึ่งนะคะก็เจาะให้ที่หนึ่งสองหนึ่งสามเนาะหนึ่งหกหนึ่งเก้าแล้วกัน นะคะเพื่อนบางทีเข้ามาด้วยกันค่ะไม่แน่ อันนี้หนึ่งกับเก้านะคะก็จะมีตัว ตัวกลับกันเนาะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็จะเป็นตัวเดียวกันเนาะ แล้วก็เก้าสอง เก้าห้าเก้าหกอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนจ๋าถ้าใครชื่นชอบก็แคปไว้จะแคปไว้กันลืมนะคะ ใครชอบก็ตามนะคะเพื่อนถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะหรือว่ารับชมเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะคะไปลุ้นตัวเลขไปด้วยกันนะคะเพราะว่าพี่ใจขนาดตัวพี่ใจเองคำนวณมาแล้วพี่ใจก็ต้องนั่งลุ้นว่าเฮ้ยตัวเองทำแบบว่า คำนวณมาแล้วจะเข้าไหมอะไรเงี้ยเวลาแต่ไหนเข้าก็ดีใจนะคะเพื่อนแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามพี่ๆน้องๆถ้าติดตามนะคะถ้าใครมีโชคมีลาภก็ดีใจด้วยเนาะ บางทีพี่ใจก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะเพื่อนจนกว่าจะเหลือน้อยๆตัวเนาะ บางทีน่ะให้ให้เยอะเพื่อนก็เขาก็ติมาว่าให้เยอะแต่ว่า คือถ้าให้ตามล็อกของเขาน่ะคือมันก็จะมานะเพื่อนมันก็คือจะมาเลยแต่ว่ามันหลายตัวเนาะทีนี้ก็ก็อยากให้เจาะน้อยๆพี่ใจก็พยายามจะเจาะให้น้อยนะคะเพื่อนถึงพี่ใจจะวางเยอะนะพี่ใจก็เจาะแค่บางทีสี่สี่ชุดเท่านั้นเองห้าชุดนะคะเพื่อน เนาะ ก็ลองดูนะคะเพื่อน สองเจ็ดแปดแล้วก็สามนะคะ เนี่ยแต่ละรอบมันก็จะมีถ้าคิดสูตรออกมาแต่ละรอบมันก็จะมีตัวไม่เหมือนกันนะแต่เพราะว่ามันเด่นแต่ละรอบนะคะเพื่อน ก็ขอให้เพื่อนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสวัสดีค่ะ